ก็ทีนี้โอ้สนุกจังเลยนะนี่มี วัว ตัวเบลอเลยเดินมาดุมดมดุมดมเดินมาเหยียบปุ๊บลงไปในหลุมนะ โอ้ยก็มีกระโดดออกมาตัวนึงกระโดดออกมาตัวนึงร้องเพราะนั้นร้องไห้แม่ช่วยด้วยช่วยด้วยแม่จ๋าช่วยด้วยแม่จ๋าช่วยด้วยก็ทีนี้พอไปถึงแม่แม่ ไม่รู้เออแม่ครับเนาะแม่ครับเนาะมีตัวอะไรก็ไม่รู้มาเหยียบลูกของแม่ตายหมดแล้ว ก็มันโตขนาดไหนแล้ว มันโตจังเลยแม่แม่มันก็ตัวเท่านี้ได้ไหม ได้ไหมใหญ่กว่านั้นอีกแม่เท่าไหนอะตอนนี้
ไหนทำไง
ทำด้วย ใหญ่กว่านี้อีกแม่ ลูกมันใหญ่กว่านี้ไหม ขี้แตกป้อง ขี้แตกปั้วตายเลย
ทำตามแล้วแม่ไม่ได้
ตัวเท่านี้ได้ไหมแม่โตกันอีกแม่เท่านี้ได้ไหมโตอีกแม่เออขี้แตกป้องเลย อึ่งอ่างอ่ะอึ่งอ่างขี้แตก
ไหน อ่าน้องแฟ้มทำนี้ทำ
ท้องแตกเลย ตัวนั้นได้ไหมแม่
ทำไง
ตัวนั้นได้ไหมแม่โตกันอีก
เดี๋ยวตดบอกนะ
ขี้ออกนี้
โอ๊ยโอ๊ย
เออ